เอาไปซื้อดอกเบอร์สองไปแน่
เหรอ
สิบดอกอ่ะ
หมายเลขหนึ่งนะครับนายศิวกรวงอรินนะครับหรือว่าน้องโอนั่นเองครับ
หมายเลขสองค่ะนายภัทรพลสมเพราะหรือน้องอ้ำค่ะ
หมายเลขห้านะครับนายธีรนันท์ปัญโยใหญ่นะครับหรือว่าน้องบอยครับ
ค่ะหมายเลขหกนะคะนายพานุวัฒน์สุวรรณรัตน์หรือน้องหนึ่งค่ะ
หมายเลขเจ็ดนะครับนายคงสรรเขื่อนแก้วหรือว่าน้องเป้นะครับนั่นเองครับ
ค่ะและในช่วงนี้นะคะเรากำลังรอผลนะคะสำหรับผลผู้เข้าประกวดที่จะได้รับนะคะอันดับรองชนะเลิศนะคะอันดับสี่นั่นเองตอนนี้ผลกำลังเดินทางมาที่ดิฉันแล้วค่ะ
ตื่นเต้นเลยทีเดียวตอนนี้นะครับ คิดว่าเป็นใครครับตอนนี้นะฮะ
ตอนนี้เราจะมาประกาศนะคะสำหรับในส่วนของ Mister Charming นะคะสยาม สองพันสิบ ในรองชนะเลิศอันดับที่สี่ก่อนค่ะ ในโอกาสนี้นะคะต้องขอเรียนเชิญนะคะสำหรับคุณประมวลปาละก้อนนะคะตำแหน่งท่านเป็นหัวหน้ากลุ่มงานคุ้มครองสิทธิประชาสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของภาคีค่ะให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลในค่ำคืนนี้ด้วยค่ะ
เป้อะ
ถ้างั้นพี่มันดูดีกว่า
อืม แต่แต่พี่ เก๊กหน้ายังไม่ค่อยมืออาชีพ
เอาละค่ะ และ รองชนะเลิศอันดับสี่ได้แก่
หมายเลขอะไรดีครับ หมายเลขหนึ่งครับ นายศิวกรวงอรินนะครับหรือว่าหนุ่มโอของเรานั่นเองครับ หนุ่มโอของเรานะฮะตอนนี้ศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยนเรศวรครับ
ค่ะรองรองชนะเลิศอันดับสี่นะคะจะได้เงินรางวัล หนึ่งพัน บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลและป้ายรางวัลค่ะ
รางวัลเท่าไหร่หนึ่งพันบาท
ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสี่นะคะในโอกาสนี้ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะคุณประมวลปาระกรนะคะหัวหน้ากลุ่มงานคุ้มครองสิทธิประชาสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของภาคีค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งแล้วกันครับ
และในโอกาสต่อไปนะคะรองชนะเลิศอันดับสามค่ะต้องขอเรียนเชิญนะคะคุณอัมพิกาภาคสกุลค่ะท่านเป็นนักวิชาการพาณิชย์จังหวัดสงขลาขอเรียนเชิญมอบให้เกียรตินะคะมอบรางวัลนะคะสำหรับรองชนะเลิศอันดับสามบนเวทีค่ะ
ตื่นเต้นอีกแล้วนะครับคิดว่าใครครับจะได้รองชนะเลิศอันดับสามครับขอเรียนเชิญทางด้านหน้าเลยแล้วกันครับ
และรองชนะเลิศนะคะอันดับสาม
หมายเลขห้ากระเทย
ได้แก่ หมายเลขห้าค่ะ
นายธีรนันท์ปัญโยใหญ่นะครับหรือว่าน้องบอยนั่นเองนะครับ
รองชนะเลิศนะคะอันดับสามนะคะก็จะได้รับนะคะเงินรางวัลมูลค่า หนึ่งพัน บาทพร้อมกับถ้วยรางวัลและป้ายรางวัลค่ะ ตอนนี้นะคะเริ่มเข้มงวดเข้ามาทุกทีนะคะผ่านไปแล้วสำหรับสองตำแหน่งค่ะ
ใช่แล้วครับนะฮะเอาเป็นว่านะครับ
ในโอกาสนี้ค่ะต้องขอขอบคุณคุณอัมพิกาภาสกุลนะคะตำแหน่งท่านเป็นนักวิชาการพาณิชย์จังหวัดสงขลาค่ะขอบคุณท่านที่ขึ้นมาให้เกียรตินะคะมอบรางวัลนะคะรองชนะเลิศอันดับสามด้วยค่ะ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
และในโอกาสนี้ค่ะต้องขอเรียนเชิญนะคะสำหรับคุณนันทนาสิริวงศ์ค่ะตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชนจังหวัดสงขลาค่ะขึ้นมอบให้เกียรตินะคะสำหรับรองชนะเลิศอันดับสองบนเวทีค่ะ
ขอทั้งสามหนุ่มที่เหลือนะฮะเดินขึ้นมาด้านหน้านิดนึงครับ
สองหกเจ็ด เป็นต้นสองไม่ใช่เจ็ด ออกไปเลยก็ชุดเอา
ใครนะฮะจะได้นะครับรองอันดับสองนั่นเองครับ
ค่ะและสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองค่ะ ได้แก่หมายเลขสองค่ะ
นายพัทรพลสมเพราะนะครับหรือว่าน้องอ้ำนั่นเองนะครับ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ
ประมาณนั้น
รางวัลนะครับสำหรับรองชนะเลิศนะครับอันดับสองนะครับที่จะได้รับนะครับ
ค่ะก็จะได้ใช่แล้วค่ะจะได้เงินรางวัลมูลค่า สองพัน บาทนะคะถ้วยรางวัลป้ายรางวัลบัตรสมาชิกแคลิฟอร์เนียว้าวนะคะแบบ Go Pass นะคะจำนวนสามเดือนค่ะมูลค่า หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ในโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณนะคะคุณนันทนาสิริวงศ์ค่ะตำแหน่งท่านเป็นนักวิชาการพัฒนาชุมชนจังหวัดสงขลาค่ะ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับแม่ตื่นเต้นขึ้นไปทุกทีแล้วนะครับบุ้มครับ
ตอนนี้นะคะเหลือเพียงแค่สองท่านนะคะสำหรับการ ชิงชนะเลิศนะคะสำหรับ
ไม่แน่
Mister Charming สยาม by สยามเอ็กซิบิชันนะคะสองพันสิบ
เผลอๆ
ในครั้งนี้เหลือหมายเลขหกและหมายเลขเจ็ด
เอ่อณได้เขาคือคนใต้
สองท่านสุดท้ายค่ะ
ไม่แน่อะ
เอาละค่ะและสำหรับในช่วงนี้นะคะเราจะประกาศตำแหน่งอะไรดีคะพี่บอลคะ
ขอเป็นตำแหน่งนะฮะรองชนะเลิศอันดับหนึ่งละกันนะครับซึ่งหมายความว่านะครับที่เหลือนะครับคือผู้ที่ได้รับรางวัล Mister Charming สยาม by สยามเอ็กซิบิชันนั่นเองนะครับ
เอาละค่ะ ในช่วงนี้นะคะต้องขอเรียนเชิญนะคะอาจารย์ศิริรัตน์ชุมสายณอยุธยาค่ะผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการโรงเรียนศรีธนาพาณิชยการจังหวัดเชียงใหม่ขึ้นมอบรางวัลนะคะให้กับรองชนะเลิศนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
เบอร์หก อ๋อเบอร์เจ็ดเป็นตุ๊ดดีป่ะ
เอาละค่ะและ ผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่
หมายเลขอะไรดีครับ
หมายเลขเจ็ดค่ะ
นายคมสันเขื่อนแก้วหรือว่าน้องเป้นะครับ
เพราะฉะนั้นเป็นผลสรุปนะคะว่าหมายเลขหกนะคะจะได้รับตำแหน่งนะคะมิสเตอร์ชามมิ่งสยาม by สยามเอ็กซิบิชั่น
ว่าแล้ว คนใต้
สองพันสิบ ค่ะและในโอกาสนี้ค่ะต้องขอเรียนเชิญนะคะ
หนึ่งหนึ่งได้
อาจารย์ประภาสนะคะโปธิปันผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายชุมชนสัมพันธ์โรงเรียนศรีธนาพาณิชยการจังหวัดเชียงใหม่นะคะท่านจะขึ้นมามอบรางวัลนะคะให้กับมิสเตอร์ชามมิ่งสยาม สองพันสิบ ค่ะ
เรียนเชิญครับ
ไปไปไป
ค่ะและโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณนะคะอาจารย์ศิริรัตน์ชุมสายณอยุธยาค่ะผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการโรงเรียนศรีธนาพาณิชยการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับผู้ชนะเลิศนะครับได้แก่หมายเลขหกนะครับนายพานุวัฒน์สุวรรณรัตน์หรือว่าน้องหนึ่งนะครับเป็นผู้ที่รับรางวัลมิสเตอร์ชาร์มิงสยาม by สยามเอ็กซิบิชั่น สองพันสิบ นั่นเองครับ
ใช่แล้วนะคะและที่สำคัญนะคะทั้งหมดนะคะห้าท่านค่ะเรียกได้ว่านะคะเป็นส่วนหนึ่งนะคะของมิสเตอร์ชามมิ่งสยาม by สยามเอ็กซิบิชั่น สองพันสิบ ในครั้งนี้ทั้งหมดถึงห้าท่านด้วยนะคะ
จริงๆถ้าฉันเป็นกรรมการ
สำหรับผู้ที่รับรางวัลชนะเลิศนะครับจะได้เงินรางวัลห้าพันบาทด้วยรางวัลป้ายรางวัลพร้อมบัตรสมาชิก
เบอร์สิบห้าจะไม่ให้เข้า หน้ามันก็
California Wow Gold Plus นะ
หน้าก็ดูสาวแล้ว
เบอร์อะไรนะ
ครับจำนวนหกเดือนมูลค่า เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เบอร์ห้า
บาทครับ
หน้า
พี่พี่พี่ว่าเบอร์สอง
ใช่แล้วนะคะในโอกาสนี้ค่ะต้องขอขอบคุณนะคะอาจารย์ประภาสโพธิปันค่ะท่านเป็นผู้ช่วยผู้จัดการนะคะฝ่ายชุมชนสัมพันธ์โรงเรียนศรีธนาพาณิชยการจังหวัดเชียงใหม่ขอเรียนเชิญค่ะผู้เข้า
ไม่หมายถึงใครจะไม่ให้เข้าไง หน้าก็ขาวแล้ว
เชิญด้านหน้าเลยนะครับ
ประกวดด้านหน้าเลยค่ะ
จริงๆ ถ้าถ้าให้เลือกหนึ่งสองสามเนี่ย เนี่ย ไอ้หมายเลขหนึ่งอ่ะที่จริงน่าจะได้ที่หนึ่งแต่มันเจอคำถามเฮี้ยกรรมการถาม
และในโอกาสนี้ค่ะต้องขอเรียนเชิญคณะกรรมการทั้งห้าท่านนะคะขึ้นถ่ายภาพร่วมกันค่ะกับผู้เข้าประกวดบนเวทีนะคะ
กรรมกรรมการถามเฮี้ยมากคำถามเฮี้ยมากคำถามถ้า ถ้าให้ถามย้อนกลับอีกรอบหนึ่ง
เชิญเลยแล้วกันครับ
ต้องขอเรียนเชิญนะคะอาจารย์ประภาสโพธิปันค่ะขอเรียนเชิญนะคะอาจารย์อัมพิกาภาคสกุลค่ะรวมถึงนะคะคุณนันทนาสิริวงศ์นะคะอาจารย์ศิริรัตน์ชุมสายณอยุธยาค่ะและคุณประมวลปาละก้อนขอเรียนเชิญค่ะ
ลองมันพูดสิขอทวนคำถามอีกครั้งนี่กรรมการจะพูดเหมือนเดิมไหม มันตอบคำถามไม่ได้เพราะว่าคำถามฟังไม่รู้เรื่องไงไอ้เบอร์หนึ่งอ่ะใช่ไหม
ต่อหน้า
สยาม ไม่เป็นไรสิไม่น่าเกลียดหรอกถ้าให้เขาถ้าถ้า
เราก็จะเก็บภาพที่ระลึกนะคะถ่ายภาพร่วมกันนะคะสำหรับผู้เข้าประกวดและผู้ที่ได้รับรางวัลนะคะ
ถ้าได้ในโอกาสหนึ่งสองสามนี้ไม่น่าเกลียดเลยไม่จำเป็นต้องให้ที่หนึ่งแค่ให้เข้ารอบเฉยๆ
เรียกได้ว่าน่าจะเป็นตำแหน่งที่ถูกอกถูกใจสำหรับนะคะผู้ที่มาชมและผู้ที่มาให้กำลังใจอย่างแน่นอนค่ะ
ใช่แล้วนะครับ และก็แน่นอนนะครับ พรุ่งนี้นะครับเรายังมีการประกวดนะครับสำหรับสาวสวยกันบ้างนะครับ ในส่วนของมิสสยามนะครับมิสชาร์มิ่งสยามนะฮะโดยสยามเอ็กซิบิชันนั่นเองนะครับ พรุ่งนี้อย่าลืมแล้วกันนะฮะมาให้กำลังใจกับสำหรับสาวสวยของเราบ้างแล้วกันนะครับ
ค่ะโดยการนี้ต้องขอขอบคุณค่ะสำหรับคณะกรรมการของเราทั้งห้าท่านนะคะคุณประมวลปาลากรค่ะอาจารย์ประภาสโพธิปันนะคะอาจารย์ศิริรัตน์ชุมใสณอยุธยาค่ะคุณอัมพิกาภาคสกุลและคุณนันทนาสิริวงศ์ค่ะขอบคุณที่ให้เกียรติเราเป็นคณะกรรมการนะคะสำหรับในค่ำคืนนี้ค่ะ
และขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดทั้งห้าท่านนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โหนะคะต้องบอกว่านะคะสำหรับการตัดสินในวันนี้